หลังจากที่นางร้ายสาวคนสวยเป้ยปานวาดเลิกรากับอดีตสามีป๊อปนิธิมาได้สักพักใหญ่ๆแล้วนะคะ ถือว่าจบสถานะสามีภรรยากัน แต่ว่าทั้งคู่ก็ยังคงมีมิตรภาพความเป็นเพื่อน และสถานะพ่อกับแม่ งานนี้เราจะได้เห็นช็อตที่ทั้งคู่นะคะ ไปทริปเที่ยวด้วยกันที่ญี่ปุ่นเมื่อปลายปีที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งเป็นการวางแผนทริปไว้ล่วงหน้าเป็นปีแล้วว่าจะพาลูกๆไปเที่ยวด้วยกัน ซึ่งใน IG ของพี่เป้ยเองนะคะ ก็ได้โพสต์ภาพและคลิปทริปญี่ปุ่นแบบรัวๆเผยเห็นโมเมนต์ของลูกๆที่แฮปปี้มากๆ และโมเมนต์การอยู่ด้วยกันแบบพร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูกท่ามกลางบรรยากาศหิมะตกค่ะ แต่หลายคนเนี่ยที่โฟกัสกันหนักมากเลยก็คือการที่พี่เป้ยโพสต์ภาพและคลิปโมเมนต์น่ารักน่ารักกับป๊อปนิธิ แล้วก็เขียนแคปชั่นด้วยนะคะว่าพอเป็นเพื่อนแล้วมันดีเนอะท่ามกลางแฟนๆที่เข้ามากดไลค์กันสนั่นรวมถึงคอมเมนต์กันอย่างมากมายนะคะ รวมไปถึงคนในวงการบันเทิงที่เข้ามาคอมเมนต์รัวๆ อย่างเช่นอุ้มลักขณาเนี่ยก็บอกว่าจริงค่ะดีกว่าเดิมมากซีซีวัตก็ชมว่าดีจังหญิงรัฐานะคะเข้ามาส่งอีโมจิรูปหัวใจ พี่บุ๋มปนัดดาเองก็บอกเลยว่าความสบายใจนั่นคือดีที่สุดแล้วก็อีกมากมายค่ะ เรียกว่าถือเป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากๆพูดถึงเป้ยปานวาดนะคะ ต้องบอกได้เลยว่าหลังจากกลับมาใช้สถานะโสดอีกครั้ง เจ้าตัวก็สาดความสวยแซ่บแบบจัดเต็มยิ่งกว่าเดิม ออร่าเปล่งประกายมากๆค่ะ และก่อนหน้านี้ก็สร้างความฮือฮาเมื่อเจ้าตัวเนี่ยโพสต์ภาพชุดสุดแซ่บในวันคล้ายวันเกิดอายุครบ 45 ปีในชุดเดรสเกาะอกที่มีเรื่องเล่านะคะ ด้วยการนำภาพโพลารอยด์ที่เป็นรูปของเป้ยเองตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน เห็นแล้วบอกได้คำเดียวว่าสุดจึ้งแล้วก็ create ปังสุดๆค่ะ ดูยังไงก็ไม่เหมือนคนอายุ 45 เลย เพราะว่าพี่เป้ยเนี่ยหุ่นเป๊ะมากๆ เป็นเพราะการดูแลตัวเองที่ดีของเจ้าตัวเนี่ยแหละ และล่าสุดนะคะก็มีการเผยบรรยากาศจัดงานปาร์ตี้วันเกิดของพี่เป้ยที่มีเพื่อนๆทั้งในและนอกวงการมาร่วมงานกันอย่างคับคั่ง งานนี้เจ้าตัวเนี่ย enjoy ไปกับปาร์ตี้มากๆเลยล่ะค่ะ โดยในงานก็ยังมีเจเจตรินที่มาร่วมโชว์ร้องเพลง สร้างสีสันความสนุกในงานอีกด้วย แต่ละคนก็คือแดนซ์กันแบบจัดเต็ม เต้นแบบไม่มีห่วงสวย โดยเฉพาะเจ้าของงานวันเกิดอย่างพี่เป้ยเอง ที่ขอออกลีลาสเต็ปแดนซ์ไม่เป็นสองรองใครเลยทีเดียว แถมยังมีช่วงที่เจ้าตัวเนี่ยเปลี่ยนชุดสวยสุดเลิศในเดรสซีทรูแหวกหลังแซบๆทำเอาหลายคนถึงกับแซวเลยว่า เดินยังไงให้เหมือนลอยมาคะเนี่ย สวยทะลุจอเอามากๆ ซึ่งพอโพสต์คลิปในชุดนี้ลงใน IG ก็มีแฟนๆแห่กดไลค์แล้วก็เพื่อนคนบันเทิงเข้ามาคอมเมนต์ชมรัวๆ อย่างเช่นเพื่อนรักครีมเปรมสินีค่ะ ก็คอมเมนต์ไว้เลยบอกว่าเบื่อจะชม แอนอลิชาก็เข้ามาคอมเมนต์ชมเลยนะคะว่าสวยตาแตกมากเพื่อนสาว ใบเตยอาสยามค่ะก็เข้ามาชมว่าสวยมากพอสอหรือจะเป็นหนุ่มบิ๊กทองภูมิที่ก็เข้ามาคอมเมนต์ด้วยเหมือนกันว่ามาจูบทีค่ะ